มีเหตุยิงกันที่ร้านชำค่ะบ้านแสงใหญ่ที่เหล่าเสือโก้งอุบลราชธานีจุดเกิดเหตุเป็นร้านชำนะคะของทางด้านคุณสถาพร
ไอ้กระจก นะครับตีหัวตีตีผมนะตีหน้าผม
คุณผู้ชมภาพที่เห็นคือเขาบอกสองคนนี้ เป็นคนจากสำนักธรรมซึ่งไปเจอมาแล้ว
อืม
ว่าร้านผมก็เออมีปืนเพื่อป้องกันทรัพย์สินของผม
อยู่ดีๆผมก็สงสัยว่าเขาเนี่ยนะมีเรื่องของการรับบริจาคแปลกๆผมก็โพสต์
ผมก็ต้องป้องกันตัว
เฟซบุ๊ก ไปลอยๆสักพักหนึ่งผู้นี้บุกมาแล้วเห็นบอกว่ามีการข่มขู่ทางฝั่งเจ้าของร้านค่ะเลยต้องใช้ปืนยิงสู้ไป
ผมยิงคู่แล้ว ก็ยังเรียนมาหาผมที่ครับ นั่นแหละครับ เป็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละ
มีเหตุการณ์ช่วงที่คนเจ็บถูกยิงนะคะ
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วแล้วนี่ประคองกันขึ้นรถเหรอ
อันนี้คือ ผมแจ้งความแล้วนะครับ นะมาทำลายร่างกายผมมาหอนเฮือนเลย นี่ครับหน้ารถ หมวกลาสะบันลบ นะ สองคน ตอนนี้กำลังไป
เริ่มแรกคือรถกระบะคันนี้ขับมาจอดที่หน้าร้านขายของชำเปิดกล้องวงจรปิดมาคู่ด้วยก็ได้ค่ะ
ไอ้กระจก นะครับตีหัวตีตีผมนะ
จังหวะนั้นผู้ชายสองคนที่มาถึงคุณสถาพรจำได้ว่าเป็นจตุรพุทธกับสุนทรซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าสำนักสายธรรมแห่งหนึ่งแล้วกันที่อุบล ทางด้านคุณสถาพรบอกผมก็ไปไปเจอเขาแล้วคิดว่าเป็นสายบุญด้วยกันแต่ทีนี้กำลังสงสัยว่ามันมีเรื่องของการรับบริจาคเงินบ่อยคุณสถาพรกับเพื่อนนะคะก็เลยเหมือนกับมีการโพสต์ใน Facebook ตั้งคำถามนะเพราะบางคนเริ่มตาสว่างแล้วแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือพอมาถึงเนี่ยสองคนนี้มาข่มขู่ผมคุณสถาพรบอกผมก็เลยต้องใช้ปืนยิงป้องกันตัวเนี่ยเปิดคลิปด้านขวาขึ้นมาสิคะ
ตีมาให้พี่โอ้ยตี ให้พี่โอ้ไป
นี่
ให้พี่โอ้ไปเลยมันมาบูทำไร
บุกลุกเฮือนข่อยเลยนี่ ตอนนี้ล่ะ
มันมาบูทำไรคอยนะ
นี่เฮือนข่อย
เนี่ยคือขู่ไม่หยุดเลยคุณสถาพรบอกผมก็ต้องป้องกันตัวแต่ตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจยิงให้ตายยิงใส่ขาไม่ได้มีเจตนาฆ่าแล้วสุดท้ายก็ยืนรอมอบตัวเป็นคนแจ้งตำรวจเองด้วยซ้ำฟังเสียงเจ้าของร้านดูหน่อยค่ะ
นี่
นี่เฮือนข่อย
เวียนบ้านเฮานะครับ
มันเอาไอ้กระจก
ตกซองหนามาฝ่ายคนนี้ผม
นะครับตีหัวตีตีผมนะตีหน้าผม
ผมก็ดึงปืน ที่อยู่ในลิ้นชักร้านค้านะครับ
เพราะร้านผมก็เออมีปืนเพื่อป้องกันทรัพย์สินของผม
ยิงออกมาก็ ป้องกันตัวคือยิงลงพื้น ผมก็บ่มั่นใจว่ายิงลงพื้นตอนนั้นคือจังหนัด
ต้องป้องกันตัว ผมยิงคู่แล้ว ก็ยังเลี้ยงมาหาผม
อ่าบาดนี้เขาก็เลียนเข้ามาหาผมอีกผู้หนึ่งนะครับ
นั่นนะครับ เป็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ละ
เลียนเข้ามาหาผมคือทำลายร่าง เวียนบ้านเฮานะครับ ตกซองหนามาฝ่ายคนนี้
นี่ฮะคุณผู้ชม
อันนี้คือ ผมแจ้งความแล้วนะครับ
และเห็นบอกว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง
นะมาทำลายร่างกายผมมาหอนเฮือนเลย
เบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกหมายจับนะฮะในส่วนของนายสถาพรแต่มีการเบื้องต้นเนี่ยมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วว่าทำร้ายผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจและก็ใช้อาวุธปืนครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วตอนแรกอะที่คุณสถาพรโทรแจ้งตำรวจบอกว่าผมยิงคนให้มาที่ร้านผมใช่ไหมตำรวจก็มาเจอคุณสถาพรแต่ไม่เจอสองคนนี้แล้วนะคะเพราะคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอะเปิดคลิปเต็ม สองคนนี้หิ้วปีกกันแล้วพยุงตัวเองขึ้นรถ
อืม
แล้วก็ขับออกไปจากร้านของคุณสถาพรจริงๆก็น่าจะไปโรงพยาบาลนั่นแหละ
เห็นบอกว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบนายสุนทรหรือว่าในแม็กนะฮะคุณผู้ชมมีการประกอบพิธีไหว้ครูยกครูเป็นจำนวนมากมีคนเข้าไปร่วมงานจำนวนมากหนึ่งในนั้นรวมถึงอดีตหลวงปู่เดือนชัย คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมหลวงปู่เดือนชัยไม่รู้ทีมงานเอาภาพมาหรือเปล่ามีอดีตหลวงปู่เดือนชัยขณะยังบวชอยู่ถือพานดอกไม้ธูปเทียนไหว้นายสุนทรคนที่อยู่ในคลิปนี้ด้วย
อืม
แล้วก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมบอกว่า ตอนนี้ ตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบเพราะหมวก
อุ้ย
ที่อยู่ในรถ
เอาเอาคุณสถาพรออกสิ
เอาคุณสถาพรเอาก่อนเอาคลิปเอาคลิปมาคลิปนี้มา
ไหนไหนเปิดเปิดคลิปขวามือ นี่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 หน้ารถเห็นไหมคะ
เออ
เหมือนกับเอาหมวกน่าจะเป็นหมวกทหารหรือเปล่า
ทหารราชวัลรบ
หลังข้างหลังนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นตราหน่วยงานหรือว่าเป็นตรายันอันนี้เออ
นี่หมวกอันนี้ฮะไม่รู้ว่าเป็นหมวกของหน่วยทหารราชวัลลบหรือเปล่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามันคือหมวกอะไร และก็จะไปตรวจสอบในส่วนของสำนักนี้ด้วย เบื้องต้นเนี่ยในส่วนของคนเจ็บตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
แสดงว่าตามไปเจอละแล้วก็รถจอดทิ้งเอาไว้ที่โรงพยาบาลนะคะก็สอบถามเบื้องต้น
ครับ
ก็พ้นขีดอันตรายไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะนี่มีตราสัญลักษณ์อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยกำลังสงสัยว่าเอาไว้แอบอ้างอะไรหรือเปล่าแล้วพอวันนี้คุณสถาพรกับกลุ่มเพื่อนเขาคือตอนแรกเขาก็จะไปทำบุญตามสำนักปฏิบัติธรรมอะนะแต่เห็นว่าที่นี่ไม่ได้มีพระนะคะสองคนนี้เป็นคนธรรมดานะแต่เหมือนกับมีการบริจาคมีการทำพิธีระยะหลังเริ่มเอ๊ะแปลกๆจะถอยห่างออกมาปรากฏพวกนี้บุกมาที่บ้านเลยอ้าวก็เจ็บไม่ได้หนีไปไหนเดี๋ยวตามกันต่อ
อืม